สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีจากกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะ ที่เฟื่องมาวันนี้เนี่ยเขาเป็น Innovation Lab เพราะว่าเขาจะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่นะคะ กรุงไทย Next แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่เขาแบบให้บล็อกเกอร์สื่อมวลชนเนี่ยมาแบบฟังวิสัยทัศน์อะไรต่างๆ กันอย่างใกล้ชิดก่อนนะคะ เขามีชื่อว่ากรุงไทย Next Live Life to the Next จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
กรุงไทยมีความคิดนี้อยู่แต่ไม่พูด
จากตัวแอปพลิเคชันเราผ่านตัวที่เรียกว่า Gateway
Mission แรก Paperless
เมื่อกี้ที่ไปนั่งฟังเนี่ยก็จัดว่าเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันนะคะว่าแบบจริงๆยอมรับตรงๆเหมือนกันท่านผู้บริหารก็พูดเองนะคะว่าภาพลักษณ์ของกรุงไทยก่อนหน้านี้อาจจะดูเป็นแบบแบงค์ที่มีความ traditional มีความตามขนบธรรมเนียมหน่อย แต่ว่าพอได้ฟังท่านผู้บริหารทุกท่านเนี่ยพูดถึงวิสัยทัศน์แล้วก็ทีมที่แบบทำขึ้นมาตั้งใจจริงจังในอย่างที่ท่านยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ Innovation Lab นะคะคือเขาทำแบบยกระดับใหม่หมดเลยเป็น mission ที่เขาอยากจะทำให้กรุงไทย Next App ที่ตั้งใจที่จะเปิดตัวเนี่ย23 นี้เนี่ยนะคะเป็นฟันเฟืองจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ไปเติมเต็มทั้งเครือ Infrastructure ที่ทางกรุงไทยได้ดูแลอยู่ ซึ่งเราก็รู้จักอยู่แล้วเนาะมีพวกแบบเป๋าตังสบม อะไรต่างๆ ที่เป็นแอปที่เราใช้รับเงินหรือว่าติดต่อกับทางรัฐบาลนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็การเปลี่ยน Infrastructure หรือว่าระบบเบื้องหลังของแอปกรุงไทย Next ครั้งนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็น vision ที่อยากจะ fit to scale ก็หมายความว่าอยากที่จะสร้างมันเพื่อในอนาคตเนี่ยสามารถต่อยอดสิ่งที่จะมี transaction หรือว่าธุรกรรมมหาศาลเข้ามาได้ หรือว่าต่อยอดกับภาพใหญ่ที่ทางกรุงไทยเนี่ยมี road map มีวิสัยทัศน์ที่จะไปอีกทีนึง แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบสถาปัตยกรรมโครงสร้างของแอปหลังบ้านเนี่ยมีการปรับปรุงทั้งเรื่องของ data privacy นะคะ ความปลอดภัย security ต่างๆ แบบแน่นหนาเลย แล้วก็มีการใช้ cloud นะคะในการเก็บข้อมูล infrastructure ข้างหลังด้วยเขาดีไซน์มาแล้วว่าตรงไหนจะต้องอยู่บน cloud ข้อมูลไหนควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดเรื่องพวกนี้อาจจะยากเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวหาโอกาสมาเล่าในวันหลังนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ในฐานะมุม user ธรรมดาเขาก็อยากจะให้ไปโฟกัสที่ตัวกรุงไทย Next เหมือนกัน เพราะว่าก็เป็นแอปแบบวัยรุ่นสดใสแล้วนะคะ มีหน้าตาทั้ง user interface user experience นะคะที่ดีขึ้นใช้ไรขึ้น เดี๋ยวจะไปพาไปดูตรงโซน demo เป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้เน้นหน้าตาแอปก่อนค่ะ และนี่ค่ะคือหน้าตาของกรุงไทย Next version ใหม่ล่าสุดนะคะ ได้ลองใช้ก่อนใครจะสังเกตเห็นว่ามีความทันสมัย modern มีหลายฟีเจอร์ที่เดี๋ยวจะไล่ไปแต่ละอันให้ดูกันเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆ แอบมี gimmick background ข้างหลังเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าจะเปลี่ยนตามวันเวลาด้วย อย่างเช่นตอนนี้เป็นแบบช่วงเช้าอยู่ใช่ไหมก็จะเป็นสีฟ้าตามสไตล์กรุงไทยนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าแบบโพล้เพล้พระอาทิตย์ตกก็จะแบบสีส้มกลางคืนก็จะเป็นแบบท้องฟ้ากลางคืน ก็จะเป็น mood ที่ user friendly มากขึ้นนะคะ มาดูข้างในนี้อ่ะข้างบนนี้เป็น smart banner นะคะ ก็จะเป็นพวกอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับเราเป็นคล้ายๆ notification ขึ้นมานะคะเนี่ยมันจะ random เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะโซนตรงนี้อันนี้คือการโอนเงินนะคะ เติมเงิน จ่ายบิล กดเงินไม่ใช้บัตร แล้วก็ตรงนี้เนี่ยข้างล่างจะเป็น การที่ AI จะคัดเลือกตามพฤติกรรมของผู้ใช้งานนะคะ ว่าปกติคนคนนี้อย่างเช่นเฟื่องอาจจะเป็นคนมีบัตรเครดิต KTC เขาก็จะแบบมีKTC card ขึ้นมานะคะ หรือว่าเฟื่องเนี่ยดูเดินทางบ่อยมี Travel Card อยู่ในนี้ด้วยเขาก็จะขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าชอบเติมเงินโทรศัพท์ก็จะมีเหมือนกันเนี่ย Telecom Top Up ซึ่งแต่ละคนก็จะมีตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยกรุงไทย Next เนี่ยเขาจะคิดแทนเราแล้วก็เอาความสะดวกโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มี Favorite รายการที่ทำประจำเนาะอันนี้ก็จะแบบโอนเงินให้แม่เติมเงินบัตรทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงมีโปรโมชั่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของกรุงไทยก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ด้วย แล้วก็อนาคตอาจจะมี collaboration กับทางแบบโปรโมชั่นไลฟ์สไตล์ต่างๆ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ต้องรอติดตามค่ะ นี่ค่ะเข้าแอปมา อุ๊ย PIN อะไรอะลืมนะคะ เราสามารถกดนี่ค่ะ forgot PIN นะคะ นี่เขาก็บอกว่าถอดหมวกถอดแว่นเพื่อที่จะสแกนหน้าเรานั่นแหละ ซึ่งนี่ไม่ใช่มือถือเฟื่องนะคะ ก็เลยสแกนไม่ได้ แต่ว่าหลักการมันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สแกนตามนี้ถ้าใช่ปุ๊บ ก็สามารถที่จะตั้ง PIN ใหม่ได้เลยนะคะ สะดวกไม่ต้องแบบโทรหา call center อีกต่อไปค่ะ ก็ยังมีแบบความง่ายๆด้วยนี่ อย่างเช่นสมมติเราสไลด์ลงมาตรงนี้นะคะ เราสามารถตั้งได้ว่า main account หรือว่าบัญชีหลักที่เราจะใช้เนี่ยเป็นบัญชีไหนแล้วก็จะแสดงยอดเงินเลย หรือในกรณีที่ใครเป็นคนที่แบบซื้อบ้านเราจะมีพวกแบบลดหย่อนภาษีใช่ไหมหลังจากการซื้อบ้านนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะขอใบรับรองสินเชื่อบ้านเพื่อไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย อันนี้เป็นธนาคารแรกเลยนะคะที่ทำได้ กดไปที่นี่ค่ะ Account นะคะแล้วก็ไปที่บัญชีสินเชื่อนี่บ้าน เราก็กดนี้ได้เลยค่ะ request tax certification แล้วก็กด request ปุ๊บเขาก็จะส่งเข้าอีเมลเราเลย ไม่ต้องไปที่หน้าสาขานะคะ สะดวกมาก และอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะกับเฟื่องมาก เนื่องจากประกันบางทีเราลืมว่าจ่ายเบี้ยไปเท่าไหร่แล้วนะ แล้วแบบเอ๊ะวงเงินมันคุ้มครองเท่าไหร่มีประกันอะไรยังไงบ้างนะคะ ดังนั้นนี่ค่ะ ในนี้ค่ะเราสามารถที่จะดูได้นะคะ นี่ services เห็นไหมอันนี้ก็จะมี online insurance นะคะ จะซื้อประกันในนี้ก็ได้ จะต่ออายุประกันในนี้ก็ได้ หรือว่าจะมอนิเตอร์ก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะเบี้ยเราจ่ายไปแล้วหรือยังเบี้ยเป็นเท่าไหร่เงินสะสมเราเป็นเท่าไหร่แล้วก็เห็นกรมธรรม์อยู่ในนี้ได้ด้วยเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็คือโฉมใหม่ของกรุงไทย next version ใหม่นะคะ ซึ่งถ้าใครเป็นลูกค้ากรุงไทยอยู่แล้ว ก็กดอัปเดตได้เลย หรือว่าถ้าใครแบบอินกับ vision ของกรุงไทยที่บอกว่าสร้าง foundation หรือว่าพื้นฐานให้แบบ strong พร้อมที่จะเป็น full scale digital banking แบบที่คุณสมคิดได้พูดเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็ลองหันมาใช้แอปนี้กันได้นะคะ เปิดใจดูดาวน์โหลดมาใช้กันดูได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีนะคะ ใครดาวน์โหลดแล้วเป็นยังไงบ้างชอบกับโฉมใหม่ความเสถียรความใช้ไรความวัยรุ่นก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ